สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับช่องภัทราพากินพาเที่ยว Channel เหมือนเดิมนะคะ มื้อนี้สิพามากินแกงอ่อมไก่ค่ะ พากันไปย่างตลาดอ๋อบอกพ่อบ้านเพื่อนเอ้ยอยากกินแกงไก่ อยากกินแองแกงอ่อมไก่ว่าซั่นเออ ก็เลยพากันตกลงกันได้ไปเห็นไก่มา ก็เลยได้ไก่มาก็เลยมาพากันมาแกงอ่อมไก่ค่ะมื้อนี้พาพี่น้องมากินแกงอ่อมไก่ค่ะ มาค่ะ มาลุยกันเลยแซ่บๆนำกันจ้า มาเลยค่ะข้าวเหนียวฮ้อนๆอ่อมใส่ผักใส่ค่ะ ผักสไลด์ขออนุญาตใส่มือนะคะ มาค่ะ มากินนำกัน พี่น้องทั้งบ้านเลยค่ะ ได้หยังกินอย่าลืมเม่นมาบอกกันเด้อค่ะ อ่อมใส่ผักใส่ค่ะ สำหรับใครที่เข้ามา อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ ฝากเข้าไปกดติดตามเพจให้นำค่ะ เพจภัทราพากินพาเที่ยว Channel เพจ Facebook ด้วยค่ะ ส่วนแล้วก็จะมี YouTube YouTube ก็จะเป็นภัทราพากินพาเที่ยว Channel เหมือนเดิมนะคะ มาค่ะเพื่อนก่อนผักใส่อ่อมใส่น้ำแล้วก็กินกับน้ำค่ะขมอำลำมักกินขมค่ะข้าวเหนียวกับฮ้อนๆ พากันไปย่างตลาด ความคิดเห็นตรงกัน พากันไปอ่อมไก่ ไปเห็นไก่ อ่อมผักใส่ ใบผักใส่ค่ะผักสะไดขี้นก อืม อย่าลืมด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ เพื่อที่จะได้ติดตามคลิปดีๆของภัทราด้วยค่ะ ภัทราพากินพาเที่ยว Channel ด้วยค่ะ ให้ให้เข้าไปกดในเพจด้วยค่ะ ส่วนมากเพื่อนๆจะพากันไปกดในอัน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวเนาะค่ะ แกงอ่อมค่ะ อ่อมไก่ ใส่ผักใส่ อืม กินกับคนรู้ใจกินอะไรก็อร่อยค่ะคุณว้าว <laughs> มาเลยค่ะ กินน้ำกัน แกงอ่อมไก่บ้านค่ะ ใส่ผักใส่ คมอ่ำล่ำ อย่าลืมเข้าไปกดติดตามให้แล้วค่ะ ประมาณ ยังไม่บอกดีกว่าค่ะเซอร์ไพรส์ ไปติดตามค่ะว่าว่าสิพาไปเที่ยวใส่ จะมีแผนไว้แล้วค่ะ เดี๋ยวค่อยบอก วันที่วันที่ถ่ายคลิปค่ะ รับรองค่ะ สวยงาม แล้วติดตามด้วยค่ะว่าสิพาไปเที่ยวใส่ อืม เยี่ยม พ่อครัวก็เฮ็ดกินแซ่บแซ่บ ว่าจะจมยากเด้อค่ะ บ่ขัดใจ จำเบะค่ะข้าวเหนียว อืม พี่น้องทางบ้านจะได้หยังกินอย่าลืมเม่นมาบอกเด้อค่ะ กินหยังก็แซ่บค่ะ กินกับคนรู้ใจกินอะไรก็อร่อย อย่าลืมนะค่ะ ฝากไปติดตามเพจ ภัทราพากินพาเที่ยว Channel แล้วก็ช่อง YouTube ก็ภัทราพากินพาเที่ยว Channel นะคะ ฝากติดตามน้ำค่ะ สำหรับคลิปนี้ แกงอ่อมไก่บ้าน ขอจบเพียงเท่านี้แล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมไปกดติดตามให้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ